สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดเกม ROV อีกแล้วนะครับ ก็โค้ดใหม่ น่าจะไม่ใหม่แหละ น่าจะเข้ามาได้สักพักแล้วนะครับ โอ้ เดี๋ยวผมก็มาทำคลิปช้าไปหน่อยนะครับ มาไม่เป็นการเสียเวลาก็เข้ามาตรงนี้ครับ แลกไอเทมโค้ดนะครับ ทุกคนใส่ตามผมเลยนะ CAPUZBZ AABF 77 AF9 นะครับ นี่โค้ดนี้กดยืนยันไป โค้ดไม่ถูกต้อง โอเคครับ ผมใส่ผิดนะครับ ต้องเปลี่ยนจาก A เป็นตัว J นะครับ โอเค กดยืนยันไป ใส่โค้ดสำเร็จนี่นะครับ ใส่โค้ดสำเร็จแล้วนะ มา น่าจะอยู่ในนี้นะครับ ซองจดหมาย นี่น่าจะอันนี้นะ กดยืนยัน นั่นแหละ ก็มาในคลังนะครับ มา Sentinel Sentinel เออ ไปกดยืนยัน <laughs> ได้ชิ้นส่วนทั่วไป โอ้ ผมแบบ สุ่มจนได้ไอ้หีบส่วนสกินเนี่ย 180 อันนั้นนะ เออ รวมกับอันเก่าด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ คลิปในวันนี้ เออ เฮ้ย อย่างหนึ่งนะครับ ใครอยากได้โค้ดของไอรินะครับ ผมได้สกินไอริครบแล้วนะ ใครอยากได้โค้ดกับผมนะครับ สามารถมาขอได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ อยากเอาอันไหนก็บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งโค้ดไปให้ในใต้คอมเมนต์นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้อยากได้อันไหนนะครับ โอเคครับ ผมก็มีนะสกินไอริ เดี๋ยวว่างๆจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ นี่สกินใหม่ไอริสวยมาก ใครอยากได้โค้ดก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมคัดลอกแล้วก็ไปวางไว้ที่ในคอมเมนต์นะ โอเคครับ มีอะไรอีกไหม กิจกรรมหมดวันไหนเนาะ 25 เดือน 4 อ๋อ ไอกิจกรรมสกินไอริหมดเขตวันที่ 25 นะครับ เดือนนี้นะ อีกกี่วัน วันที่ 28 ประมาณ 7 วันนะครับ ประมาณ 1 สัปดาห์เลยนะ กว่าจะหมดเขตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อยากทำคลิปแจกโค้ดอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คอมเมนต์มา อยากได้โค้ดของไอริอันไหน เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ